เดี๋ยวจอยสิมาพาทุกคนชมบรรยากาศช่วงไปทำงานแล้วจ้ะเนาะ ริมถนนจ้ะตอนนี้กำลังออกจากซอยเรียบมาเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ คือฝนตกจ้ะทุกคน โอ้ฝนตกก็สิมีรถติดจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ฝนตกช่วงเช้าจ้ะเวลาออกไปทำงานจ้ะช่วงนี้ตอนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆแล้วจ้ะเนาะ โอ้รถติดเป็นแถวเลยจ้ะฝนตกรถติดจ้าทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ นี่คือบรรยากาศเนาะครับ บรรยากาศช่วงเช้าจ้ะสิมีฝนตกค่ะ ฝนตกนี่ออกไปทำงานลำบากเลยสำหรับรถมอไซค์เนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศ บนถนนจ้านี่ นี่คือบรรยากาศนะจ๊ะเนาะเก็บภาพบรรยากาศจอยเก็บภาพบรรยากาศอ่าช่วงจอยสิ ไปเฮ็ดงานมาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อบ่มีหยังหลายค่ะคลิปนี้ นี่จ้ะฝนตกค่ะฝนตกโอ้ตกแห้งจ้ะฝนตกแห้งมื้อนี้ เช้านี่ฝนตกแห้งเลยค่ะ นี่ ฝนตกก็สิมีรถติดจักหน่อยจ้ะ นี่ ตอนนี้จอยก็อยู่ อ่าแถวพระประแดงนะจ๊ะเนาะ กำลังสิไปตะเอ่อทำงานอยู่ตลาดคูในจ้า อยู่นี่อยู่อยู่ด้านข้างก็สิเป็นโรงเรียนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้โรงเรียนปิดค่ะเนื่องจากว่าโควิดเนาะค่ะเนาะเนื่องจากว่า โรคระบาดค่ะโรคโควิดระบาดเนาะค่ะเนาะโรงเรียนก็เลยปิดไปค่ะ ฝนตกอย่างแห้งเลยค่ะช่วงนี้ ช่วงเช้าค่ะ สำหรับมอไซค์นี่อาจสิลำบากจักหน่อยนะจ๊ะเนาะช่วงฝนตกเวลาไปทำงานจ้ะ เปียก ใส่ผ้าเสื้อเสื้อกันฝนเนาะค่ะเนาะก็สิเปียกๆค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศนะคะเนาะ ช่วงฝนตกโอ้โฮ ถ้าผู้ใดหยุดนี่คือว่าถือว่านอนสบายเลยจ้ะ นี่ อันนี้ นี่จ้ะนี่ก็คือโรงเรียนนะจ๊ะเนาะเป็นโรงเรียนจ้ะ โรงเรียนหยังเนาะเขาเอิ้นว่าโรงเรียนหยังเนาะ แต่ว่าปิดไปเนาะจ้ะโรงเรียนปิดไปเนื่องจากว่าโรคโควิดระบาดค่ะโรงเรียนก็เลยปิดไปจ้ะ ฝนตกอย่างแรงเลยจ้า ตอนนี้ฝนตกอย่างหนักเลยจ้าทุกคนจ้า นี่จ้ะ บนถนนนี่ก็สิมีแบบว่ารถติดจักหน่อยจ้ะก็พอแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ ฝนตกฝนตกแห้งจ้ะเช้านี้ฝนตกแห้งจ้ะมื้อนี้ อืมนี่คือภาพบรรยากาศ นี่ก็คือรถมอไซค์เพิ่นจอดเนาะค่ะเนาะ รถมอไซค์เพิ่นจอดแบบจอดพักอะจ้ะ เพราะว่าเอ่อรถเอ่อฝนตกหนักเนาะฝนตกหนักเพิ่นไปเฮ็ดงานบ่ได้จ้ะ นี่โอ้เต็มเลยค่ะ ยืนกันยืนเรียงกันเต็มเลยค่ะ ฝนตกหนักเนาะไปบ่ได้จ้ะ นี่รถมอไซค์จอดกันเต็มเลยค่ะนี่ คนก็ยืนกันเต็มเลย เพราะว่าฝนตกไปทำงานบ่ได้เนาะจ้ะเนาะต้องรอให้ฝนหยุดก่อนจ้ะ จอยก็มาถึงที่ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ คือโชคดีจักหน่อยจอยบ่ได้ขี่มอไซค์มา เลยนั่งรถนั่งรถส่วนตัวมาเนาะค่ะเนาะนั่งรถส่วนตัวมาทำงานค่ะ ตอนนี้ก็ถึงที่ทำงานแล้วจ้ะแต่ว่าฝนตกยังออกยังลงจากรถบ่ได้จ้ะต้องรอให้ฝนหยุดก่อนเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าจอยก็ มาถ่ายภาพบรรยากาศช่วงเช้าช่วงเวลาออกไปเฮ็ดงานฝนตกให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะบ่มีหยังหลายมากมายจ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้ะเนาะเพื่อสิได้ทำ เอ่อมีแรงบันดาลใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า